คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เปิดโซเชียลขึ้นมา เห็นเพื่อนบางคนไปเที่ยวญี่ปุ่น บางคนซื้อรถใหม่ บางคนลงรูปบ้านหลังใหญ่ บางคนแค่ถ่ายกาแฟแก้วละ สองร้อย ในร้านหรูๆ แล้วแคปชั่นว่าเช้าวันทำงานเบาๆ ในขณะที่คุณนั่งกินข้าวกล่องเดิมๆที่โต๊ะทำงาน แล้วอยู่ดีๆ ก็รู้สึกใจหวิวขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล ไม่ใช่ว่าคุณอิจฉา แต่คุณแค่รู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาดูรวยกว่าหมดเลยวะ แล้วคำถามนี้ก็วนกลับมาหาคุณแบบเบาๆ แต่บั่นทอนลึกๆว่า แล้วเราล่ะกำลังทำอะไรอยู่ ในเชิงความเป็นจริงทางโลก มันอาจดูเหมือนปัญหาง่ายๆของยุคดิจิตอล แต่ในทางจิตวิทยา ความรู้สึกนี้ลึกและซับซ้อนกว่าที่เห็นมาก เพราะนี่คือหนึ่งในอารมณ์มนุษย์ที่แทบทุกคนรู้จักดี มันชื่อว่า comparative inadequacy ความรู้สึกด้อยค่าจากการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น เป็นสภาวะที่สมองเราถูกหลอกให้เชื่อว่าเราขาดบางอย่างที่คนอื่นมี และสิ่งที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้เกิดจากความจนหรือรวย แต่มันเกิดจากภาพที่เราเห็นและมุมที่เรายืนอยู่ ในความเป็นจริงทางกายภาพ สมองมนุษย์มีระบบที่ชื่อว่า Mirror Neuron System มันคือเซลล์ประสาทที่ทำให้เราสะท้อนอารมณ์ของคนอื่นได้ เวลาคุณเห็นใครหัวเราะ สมองคุณจะส่งสัญญาณคล้ายกับเวลาที่คุณหัวเราะจริงๆ และเมื่อคุณเห็นใครใช้ชีวิตดี สมองคุณก็จะหลั่งสารโดปามีนเล็กๆออกมา แต่หลังจากนั้นไม่นาน สมองอีกส่วนหนึ่งที่ชื่อว่าอะมิกดาลาจะเริ่มประมวลผล ทำไมเขามีแต่เรายังไม่มี นี่คือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกทุกคนดูรวยกว่าฉันหมดเลย มันไม่ใช่เพราะคุณโลภ แต่มันคือกลไกธรรมชาติของการเปรียบเทียบ ซึ่งเคยมีประโยชน์มากในยุคโบราณ ในอดีตมนุษย์ต้องเปรียบเทียบเพื่ออยู่รอด เรามองคนที่เก็บอาหารได้เยอะกว่า เพื่อเรียนรู้วิธีทำให้ตัวเองรอด เรามองคนที่แข็งแรงกว่า เพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แต่พอโลกเปลี่ยนไป ระบบการเปรียบเทียบนี้ยังอยู่ แค่ย้ายจากถ้ำมาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือ คุณไม่ได้เปรียบเทียบชีวิตเพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไป แต่สมองยังทำงานเหมือนเดิม มันเปรียบเทียบโดยอัตโนมัติ แม้ในสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นกับการมีชีวิตเลย
และที่แย่กว่านั้นคือโลกยุคนี้ทำให้เราเห็นชีวิตของคนอื่นมากกว่าชีวิตของตัวเอง คุณอาจใช้เวลาทั้งวันดูว่าใครไปไหน กินอะไร ใส่อะไร แต่แทบไม่เคยหยุดดูเลยว่า วันนี้คุณรู้สึกยังไงกับชีวิตของคุณเอง ในทางจิตวิทยา นี่เรียกว่า attention misplacement คือภาวะที่เรามอบพื้นที่ในสมองให้กับชีวิตของคนอื่น มากกว่าของตัวเอง คุณไม่ได้รู้สึกแย่เพราะคุณจน แต่เพราะคุณเห็นภาพของความสมบูรณ์ของคนอื่นมากเกินไป จนลืมว่าทุกภาพนั้นคือมุมเลือกแล้วของชีวิตใครบางคน และนี่คือความจริงที่อาจทำให้คุณอึ้ง คนส่วนใหญ่ที่ดูรวยกว่าเรา เขาก็มีใครบางคนที่เขามองขึ้นไป แล้วรู้สึกว่าเราจนน้อยกว่าเขาเหมือนกัน มนุษย์ทุกคนมีระดับการรู้สึกขาดเป็นของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ สมองก็จะสร้างเป้าหมายใหม่ เพื่อให้คุณรู้สึกอยากได้มากกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า hedonic treadmill หรือลู่วิ่งแห่งความสุข คุณได้ของใหม่ คุณดีใจไม่นาน แล้วคุณก็เริ่มอยากได้มากกว่าเดิม สุดท้ายความรู้สึกยังไม่พอก็กลับมาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะยืนอยู่จุดไหนของชีวิต คุณจะมีใครบางคนอยู่ข้างหน้าเสมอ และนั่นคือเหตุผลที่ความรู้สึก คนอื่นรวยกว่าเรา ไม่มีวันหายไปได้ ถ้าคุณยังวัดคุณค่าชีวิตด้วยเส้นของคนอื่น ในความจริงทางกายภาพของชีวิต มนุษย์เราไม่เคยเห็นความจริงทั้งหมดของใครเลย เรามักเห็นแค่ผลลัพธ์ที่เขาเลือกให้เราเห็น แต่เราไม่เคยเห็นราคาที่เขาจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา บางคนมีรถหรู แต่ไม่มีเวลาได้กลับบ้าน บางคนไปเที่ยวบ่อย แต่กลับรู้สึกว่างเปล่าทุกคืน บางคนดูประสบความสำเร็จ แต่ต้องแบกภาระที่เราไม่รู้ และบางคนดูเหมือนรวย แต่หนี้เต็มกระเป๋า เรามักลืมความจริงข้อนี้ เพราะสมองชอบเปรียบเทียบสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าสิ่งที่มองไม่เห็น เรามองกระเป๋า เสื้อผ้า บ้าน รถ แต่มองไม่เห็นสุขภาพจิต ความสัมพันธ์ หรือความสงบใจของอีกฝ่าย ในทางจิตวิทยา ความรู้สึกว่าคนอื่นดูรวยกว่าเราทั้งหมด คือผลลัพธ์ของการโฟกัสผิดตำแหน่ง เรามักมองสิ่งที่เราขาดมากกว่าสิ่งที่เรามี คุณอาจมีงานที่มั่นคง มีคนรักที่ซื่อสัตย์ มีพ่อแม่ที่ยังอยู่ข้างๆ มีอิสระที่จะนั่งกินข้าวเงียบๆ โดยไม่มีใครรบกวน แต่สมองของคุณกลับไปเปรียบเทียบกับภาพใครสักคนที่เพิ่งถอยรถยุโรป จนลืมว่าความสงบที่คุณมี เขาอาจอยากแลกด้วยซ้ำ เพราะในทางลึกของจิตใจมนุษย์ สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่รวยกว่าใคร แต่คือรู้สึกว่าตัวเองพอ แต่คำว่าพอ มันไม่ได้เกิดขึ้นจากจำนวนเงินในบัญชี มันเกิดจากการรู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณถือ แต่มันอยู่ที่สิ่งที่คุณเป็น ในทางกายภาพสมองของเราจะหลั่งสารโดปามีน ทุกครั้งที่รู้สึกว่าเราดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องดีกว่าใคร แค่ดีกว่าตัวเองเมื่อวานก็พอ แต่ปัญหาคือเราถูกฝึกให้วัดความดีขึ้น ผ่านการเปรียบเทียบกับคนอื่น จนเราหยุดเห็นความก้าวหน้าเล็กๆของตัวเองไปหมด คนที่รู้สึกว่าคนอื่นดูรวยกว่าหมด มักเป็นคนที่เห็นผลงานของตัวเองไม่ชัด เพราะเขาเอาเวลาไปมองความสำเร็จของคนอื่นมากเกินไป ทั้งที่ในความเป็นจริง ทุกคนมีเส้นทางแห่งความมั่งคั่งของตัวเอง บางคนรวยด้วยเงิน บางคนรวยด้วยเวลา บางคนรวยด้วยความรัก บางคนรวยด้วยอิสระ แต่เราเห็นเฉพาะเงินจนลืมไปว่า ความรวยมีหลายรูปแบบมาก และในบางครั้ง ความรู้สึกด้อยกว่า ก็ไม่ได้มาจากความจริง แต่มาจากมุมมองที่เราสร้างเอง ในเชิงจิตวิทยา เราเรียกมันว่า subjective comparison bias คือการเปรียบเทียบตัวเองจากข้อมูลไม่ครบ คุณเห็นแค่เศษเสี้ยวของชีวิตคนอื่น แล้วเอามาตัดสินชีวิตตัวเองทั้งชีวิต มันไม่ยุติธรรมเลย โดยเฉพาะกับตัวคุณเอง คุณอาจคิดว่าทุกคนรวยกว่า แต่คุณลืมไปว่า คุณก็มีสิ่งที่เขาไม่มี คุณมีหัวเราะง่ายๆ จากเรื่องเล็กๆ คุณมีเพื่อนแท้ที่เข้าใจจริงๆ คุณมีบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นอาหารแม่ คุณมีความสงบในวันที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร และนั่นคือความรวยแบบที่เงินซื้อไม่ได้เลย ในความเป็นจริงของโลก การดูเหมือนรวย กับการมีความสุข มันไม่เหมือนกัน เรามักจะรู้จักคนจากสิ่งที่เขาโชว์ แต่เราลืมไปว่าความสุขไม่เคยอวดใครได้จริงๆ บางครั้ง คนที่ดูไม่รวยเลย กลับนอนหลับได้สนิทกว่า กินข้าวได้อร่อยกว่า หัวเราะได้ง่ายกว่า และมีเวลารักคนรอบข้างมากกว่า ซึ่งถ้าวัดในมุมของชีวิตจริง เขาอาจมั่งคั่งกว่าคนที่ดูรวยเสียอีก เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีความสบายใจในสิ่งที่เรามี ไม่ใช่การมีทุกอย่างที่โลกบอกว่าควรจะมี แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า คนรอบข้างดูรวยกว่าเราหมดเลย เคยรู้สึกไหมว่าเราอยู่ในวงกลมของคนที่ดูมีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นเรา
ถ้าเคย ขอให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะคะ คุณไม่ได้พ่ายแพ้ คุณแค่กำลังมองจากมุมที่ยังไม่เห็นคุณค่าของตัวเองทั้งหมดเท่านั้นเอง ลองหันกลับมาดูรอบตัวสิ สิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้อาจเป็นความฝันของใครบางคนอยู่ก็ได้ และวันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องรวยกว่าใคร ขอแค่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครอีก นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าอิสระทางใจจริงๆ Yellow Heart แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทุกคนรอบตัวดูรวยกว่าเราหมดเลย แต่พอคิดลึกๆ แล้วคุณอาจจะกำลังรวยในแบบของคุณโดยไม่รู้ตัวก็ได้ เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ในคอมเมนต์ คุณรู้สึกแบบนี้ไหม หรือคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้ววันหนึ่งถึงรู้ว่า ฉันไม่ได้จน ฉันแค่ลืมเห็นคุณค่าของตัวเอง